ค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณนกนะคะ วันนี้คุณนกมีกิจกรรมในโครงการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้สู่ชุมชน การละเล่นเด็กไทย มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีการละเล่นเก้าอี้ดนตรี มาให้เด็กๆได้เรียนรู้ และร่วมกันอนุรักษ์การละเล่นของไทยกันนะคะเด็กๆอ่าวันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอการละเล่นเก้าอี้ดนตรีมาให้เด็กๆได้ฝึกเล่นอ่ากันอย่างง่ายๆที่บ้านนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ
การเล่นเก้าอี้ดนตรี จำนวนผู้เล่น ไม่จำกัดจำนวน เล่นได้ทั้งผู้หญิงและชาย อุปกรณ์ เก้าอี้ และเครื่องเล่นเพลง วิธีการเล่น นำเก้าอี้มาตั้งเป็นวงกลม มีจำนวนน้อยกว่าผู้เล่นหนึ่งตัว ผู้เล่นยืนล้อมเก้าอี้เป็นวง กรรมการเปิดเพลงหรือร้องเพลง ให้ผู้เล่นเดินหรือเต้นตามเสียงเพลงไปรอบๆวงเก้าอี้ กรรมการหยุดเพลง ให้ผู้เล่นหาเก้าอี้นั่งให้ได้ ใครไม่มีเก้าอี้ต้องออกจากการเล่น เล่นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนเหลือผู้เล่นคนสุดท้ายคือผู้ชนะ ประโยชน์ เกิดความสนุกสนาน ผู้เล่นมีไหวพริบในการหาโอกาสนั่งเก้าอี้
เด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆ ก็ได้อะไรคะ ดูคลิปวิดีโอการละเล่นเก้าอี้ดนตรีกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ เด็กๆสามารถฝึกเล่นเก้าอี้ดนตรีได้ที่บ้านนะคะ เด็กๆอุปกรณ์ในการเล่นก็มีเพียงเก้าอี้ดนตรีแล้วก็เสียงเพลงสนุกๆนะคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆที่บ้านของเด็กๆฝึกเล่นการละเล่นเก้าอี้ดนตรีได้เลยนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูนกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูนกจะหากิจกรรมการละเล่นไทยมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ได้ฝึกเล่นกันอีกนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ